พี่น้องครับ โอ้ย ครับผม พี่น้อง ครับผม โอ้ บักใหญ่ดีครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ ปิ้งปลาค่อสองตัว กับปู กินกับปูผู้ละตัว ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ สองมือข้าเคยหว่านดำ เห็นนาคันไถแล้วเศร้า กล่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่บูสุคนคือเก่าครับผม พบกับน้ำมนต์พาลุยเลยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดนาแม่อาครับผม นี่ละข้างหลังน้ำมนต์นี่แหละครับ สิใส่ลงไปพุ่นละครับ มากับเบ็ด 50 หลังคือเก่าพี่น้อง ครับ กับเบ็ดสีแดง กับเบ็ดสีแดงสิเป็นเบ็ดเก่าพี่น้อง ใกล้สิหมดแล้วล่ะ ยังอยู่นี่ประมาณ 20 กว่าหลัง ครับ เหลาไม้นี่ครับ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้องเนาะ ครับ ไฟที่สามเลยพี่น้องนี่ ไฟที่สาม ไฟแรกก็นึกว่าสิบ่ได้ปลาก็ได้อยู่ ไฟสองก็ได้พี่น้อง ไฟสอง มื้อนี้น้ำมนต์กลับมาครับ เหยื่อเขียดที่เก่าครับ ไปไต่มันขึ้นนี่พี่น้อง ครับ เขียด หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่ครับผม เขียดสดๆเลยครับนี่ นี่นาวๆหมดแล้วครับ นี่ เพราะว่าช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ ปลาเพิ่นสิกินเหยื่อเขียดกับเหยื่อปูแล้วพี่น้อง ปูก็หายากอยู่จักหน่อย เหยื่อเขียดที่เก่าครับพี่น้องเนี่ย ไปครับ น้ำมนต์ไปยาม ไปยายเบ็ดก่อน ครับ ได้บ่ได้เบิ่งกันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันที่เก่าแหละครับ พี่น้องว่าเป็นกำลังใจให้ บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้พี่น้อง <laughs> ครับผม ไป เดี๋ยวผมจะไปยายแล้วครับผม นี่นะครับพี่น้อง เขียดอีโม่นะครับผม เกาะคางเลยครับผม เกาะคางเลยพี่น้อง นี่ บ่ต้องเอาลง บ่ต้องเอาลงเลิกเด้อพี่น้อง ครับ กะว่าเคิ่งโตเพิ่นก็พอแล้ว กะว่าขาเพิ่นดีดน้ำตามตามตามครับ แล้วปลาค่อมันมาพ้อมันก็สิสัวป๊าบโลดดอกพี่น้อง ครับ ถ้าเฮาเอาลงเลิกหลายนี่ เขียดมันสิไต่ขึ้นนำป่าข้าวป่าหยังนำหญ้านะพี่น้องเนาะ ครับ เฮ็ดเพิ่นห้อย พอได้เพิ่นยันน้ำตามตาม เดี๋ยวปลามันสิมาสวบเองพี่น้อง ถ้ามันมีนะ <laughs> ไปขั้นต่อไปครับผม ได้ยินเสียงปลาสวบเลย บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่ แต่ว่าไฮ่ข้างล่างพุ้นได้ยินอยู่ สวบอยู่ครับ แต่ว่าเป็นปลาเลี้ยงลูก บ่รู้ว่ามันสิกินเขียดบ่ แต่ว่าแถวนี้บ่ได้ยินเสียงสวบเลยพี่น้อง ห้อยคน อีโม เขียดอีโม เขียดอีโม โอ้ย ออกหมดแล้ว ออกหมดแล้ว อุ้ย หาเอ้ย บ่ได้จับถุงไว้ เขียดอีโมครับ แฮงโตใหญ่ เขียดโมแฮงใหญ่ ปลามาสวบกับแฮงมีแต่โตใหญ่ๆ เด้พี่น้อง <laughs> ครับ เดี๋ยวน้ำมนต์ใส่อันนี้เสร็จแล้วก็ น้ำมนต์สิใส่ไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ ถ้ามันหลุดกับน้ำมนต์ตอนยามหลุดนะพี่น้องเนาะ เบ็ดก็ว่า 50 หลัง ใส่มาแล้วได้ประมาณ 4 หลังนี่แหละพี่น้อง ครับ ก็สิถ่ายเบิ่งมาทุกหลังก็ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำมนต์ใส่อันนี้เสร็จแล้ว น้ำมนต์ก็สิไปเลยนะครับเด้อพี่น้อง พี่น้อง คันนี้ครับ เรากลับด้วยพี่น้องครับ ปลายังพุ่นพี่น้องครับผม ขากลับ ขาเรากลับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อพี่น้องครับ เอา มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมพี่น้อง เรากลับครับ ขาเรากลับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว เรากลับ เรากลับครับผม เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม นี่พี่น้องตัวที่สองครับผม ครับ ตัวงามอยู่ครับ คาบถืกเหยื่อปู เอ้ย คาบถืกเหยื่อเขียด แต่คาบบ่ถืกตัวเขียดพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับผม งามพี่น้องครับ โอ้ย งามครับ งาม ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงครับผม มาพี่น้อง ขาเรากลับครับผม คันนี้ส่งหมูครับผม พี่น้อง นี่ ส่งหมูด้วยครับนี่ โอ้ย ปลาอย่างนี้พี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันครับผม ช่วงเรากลับครับนี่ ใช่แล้วพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง ครับ ตัวงามอยู่ครับผม นี่แหละครับ ปลาเหยื่อเขียดนำนาพี่น้อง บ่คืออยู่ในถ้ำในบึงนำเขาเจ้าเนาะ นำนาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง พอได้กินครับ ถ้าบ่ค้านพี่น้อง ขาเรากลับครับ แต้มที่สาม มันๆ แล้วครับ น้ำมนต์มื้อนี้ สุดยอดครับ มาพี่น้อง คันนี้มีอาการครับผม ปลาน้อยครับ ช่วงเรากลับเลยพี่น้อง ปลาค่อครับ <laughs> กินก็บ่ถืกเขียดพี่น้อง ปลาค่อครับ เอา มาอีกแล้วครับผม ขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงครับผม เอาเราครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ ถุงปลาถุงบักใหญ่พี่น้อง ใส่หมดเต็มหมดนี่ก็หมดหมู่บ้านก็กินบ่หมด <laughs> ให้เมียหยิบให้พี่น้อง เขาหยิบประชดบ่ หรือว่าจังใดก็บ่จักดอก หนึ่งแต้มครับ สองแต้มครับ อันนี้มันกินข้าวเลิกพี่น้อง ปล่อยบ่ได้ ตัวไหนที่มันน้อยหลายนะมันสิปล่อยเด้อพี่น้อง ถ้ามันกินมินๆ ถ้าตัวกินข้าวเลิกหลายนี่ ปล่อยไปก็ อันนี้ซื้อพี่น้อง เขาก็เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับผม สามแต้มครับ นี่ก็รุ่นนี้นะครับ รุ่นกำลังขี้ดื้อ นี่ครับ สี่แต้มพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ ได้ป่นแล้ว ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วน้ำมนต์ เดี๋ยวถ้าลุ้นรอบ 3 ทุ่มพี่น้อง ห้าแต้มพี่น้องครับผม ถุงบักใหญ่ ถุงใส่ปลาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้ว ไปยามเบ็ดนำกัน ไปยามเบ็ดกับน้ำมนต์พี่น้อง คันข้างหน้ามีอาการพี่น้อง ได้ยินเสียงดินกิน นี่ครับ สิตัวใหญ่บ่พุ่น โอ้ ครับ กินเขียดครับพี่น้อง ปลาค่อครับ รุ่นแดดเดียวพี่น้อง ฮะ ได้แต้มนึงแล้วครับผม เอาพี่น้องมาเบิ่งสวนทางนี้ครับ ไปที่นี่พี่น้อง สวนทางนี้เป็นกอไผ่เลยครับผม น้ำมนต์ใส่มาฮอดเพียรละพี่น้อง ทั้งกอไผ่ครับ ขั้นแรกต้องมีอาการพี่น้อง นั่น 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 ตายยังล่ะ นั่น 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 มาดูสมหน้าสิ โอ้ พิมพ์นิยมครับพี่น้อง <laughs> พิมพ์นิยมครับ ครับพี่น้อง ปลาน้ำมนต์ได้ตัวแรก มันโดดออกจากถุงแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไป เสียงปลาบ่อนทั้งนี้ทั้งนี้ เสียงปลาติดเบ็ด ปลาติดเบ็ดน้ำมนต์เลยพี่น้อง นี่คันนี้บ่ นี่ครับ พิมพ์นิยมอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มาเกี่ยวหลายเกี่ยวเดี๋ยวที่นี่ ไปพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ วันนี้มายามสวนตรงนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับ สวนตรงนี้ ฮกฮกพี่น้อง คันแทนาครับ ตอนนั้นมันก็ต้องมา เพราะว่าว่าสิไปข้างหน้าเขาเจ้าใส่รัดแล้ว ก็เลยได้งอมาทางนี้ ทางนี้ฮกเลยพี่น้อง เบ็ดไปใส่ละ บ่ได้ใส่บ่มื้อนี้ หายบ่ โอ้ย ฮกขนาดนี้ครับ โอ้ย ไปแล้วพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย ทวนๆ ไปเลย โอ้ย ฮกฮกเลยพี่น้องเอ้ย คันแทนา น้ำมนต์พามาลุยเบิ่ง โอ้ ตาย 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 คันเป็นไง สบายดีเขียด เนาะ คันนี้คือเป็นสีโกงๆ สิพี่น้อง โกงหยัง โกงปลาหรือโกงปู หรือว่าโกงอีหยัง โอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห ปลา ปลาครับ ปลา ปลา เนาะ นั่นครับ งามอยู่ครับ พิมพ์นิยมพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมนต์ขออนุญาตเก็บปลาพี่น้องครับผม ไปพี่น้อง ไปครับพี่น้อง มายามคันต่อไปครับผม บัดทีนี้ คันนี้ก็มีโอกาสที่พี่น้อง โอ้โห มีครับ เขียด สำบายดี ไปพี่น้อง โอ้ ฮกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฮกขนาดเลยครับ มีแต่ป่าหญ้าคาพี่น้อง แต่ก็มีฮอยคนหมุนมาใส่อยู่เด้ โอ้ พี่น้อง คันนี้ไหม สังเกตเบิ่งดีนะครับเด้อ คันนี้ นี่ครับคันเบ็ด น้องนี่ นี่คันเบ็ดครับ มันโก้ง ว่าปลาไหลกับงูเลยพี่น้อง เดี๋ยวน้องมันสิเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย คันนี้ก็โกงอีกแล้วครับนี่ พี่น้อง โอ้ย คันเบ็ดโกง เดี๋ยวน้องมันเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อนนะ ปลาหยังพี่น้องเอ้ย คือโกงสิ ตั้งกล้องก่อน โอ้ย เชือกขาดครับพี่น้อง เชือกขาดเลยครับนี่ มือเลย แหม พี่น้องเอ้ย ขาดเลยครับ ของใหญ่เฮ็ดแล้วนี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปลาตัวหนึ่งโดดออกพี่น้อง ได้มาสี่แต้มพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมาสี่แต้มครับผม สิปิ้งสู่ปู่เพิ่นกิน ตัวงามนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลา พี่น้อง นี่ครับ ปิ้งปลาค่อสองตัว กับปู่ กินกับปู่ผู้ละตัว พี่น้อง มาหาข้าวให้ปู่กันพี่น้อง ปู่กินแซ่บๆ อิ่ม เพิ่นสิได้ให้ปลาค่อใหญ่เฮา เอาให้ทั้งหัวเลยปู่เอ้ย ครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ เออ ปู่เอ้ย ข้าวลูกหลาน เอากินนำกันนี่นะปู่ อยู่ใกล้กันนี่แหละ อ่ะ เอาเด้อครับ กินข้าวกินน้ำกันเด้อ มาเลย ข้าวเรากินน้ำเด้อครับ พี่น้องมา มา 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 ปลาขาว ปลาขาวครับพี่น้อง กางเกงขาวยาวเปียก เราไม่ได้ถอดกางเกงก่อนพี่น้อง นุ่งกางเกงขาสั้น แซ่บบ่ แซ่บกว่ากินบ้านอยู่ บ้านบ่แซ่บเลยพี่น้อง พี่น้อง ยามเบ็ดนำกันครับบัดนี้ ยามมาให้กะตีนึงก็นอนเลยเหรอครับบัดนี้ เรื่องเช้ายังว่ากัน มาพี่น้อง มาเบิ่งคันนี้ครับ โอ้โห พี่น้องเดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้พี่น้องนะ ตั้งกล้องกันนะ นี่พี่น้อง ครับผม นี่ครับ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ กินพันกว่าเขาพี่น้อง โกงหลาย อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย บวกพี่น้อง บวก บวก บวกไงครับผม พี่น้องครับ โอ้ย ครับผม พี่น้อง ครับผม โอ้ บักใหญ่นี่ครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ เฮ้ย ผมว่าแล้วครับ เนี่ยเขียดเสร็จ โอ้ย ทำงานแล้วครับผม โอ้ย โอ้ ตาย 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 โอ้ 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 พี่น้อง โอ้ ครับผม ว้า พี่น้องครับ ว้า ดูพี่น้องดู ว้า ครับผม เฮ้ย มาอีกแล้วครับ ผมว่าแล้วพี่น้อง ดูพี่น้อง ดูพุ่นนะ มึงครับเบิ่ง ว้า ผมว่ากินเขียดบ่ถืกครับเนี่ย สวบบ่ถืกเขียดครับ ผมว่าแล้วครับ โอ้ บวกใหญ่ครับผม ทำงานอีกแล้วครับ นี่ดวงเบ็ดนี่ครับ ดวงเบ็ดนี่มันเกาะศพเทิงพี่น้อง ถ้าอมเต็มปากนี่มันสิกัดเสียกขาดเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวน้ำมนต์จะไปเปลี่ยนออกแล้ว เสียได้แล้ว ได้ทั้งหก บ่เอาแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย พยายามรอบ 6 ทุ่มมาแล้วพี่น้อง หมานครับ โอ้ น้ำมนต์นึกว่าสิบ่ได้ นึกว่าสิบ่ได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ไฟแรกน้ำมนต์ก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเนาะ ครึ่งกิโล ไฟสองก็ได้ครึ่งกิโลอีกพี่น้อง ไฟนี่ โอ้ น้ำมนต์ โอ้ย ใครอยู่มันเกาะปากเทิงพี่น้อง ช่วงหัวค่ำมันเสียกขาดเลย เกาะมันกินอิ่ม นี่พี่น้อง ครับผม โอ้ ตัวนี้ครับ เป็นโลเลยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ ดูครับพี่น้อง อ้วนพร้อมครับ ปลาอ้วน ครับผม ปลาอ้วนดีขนาดนี้ครับนี่ นี่ อ่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ยอดเลยครับ นี่ค่อน้อยครับ นี่เขียด คอหน่อยกัน โอ้บ่ได้บักบก บ่ได้ ปลาคอใหญ่ตัวนี้นี่ เที่ยวนี้จบเกมเลยได้รุ่นนี้3ตัวพี่น้อง ถ้าบ่ได้ตัวใหญ่นี่เรียบร้อยเลย โอ้หมานคือเก่าพี่น้องโอ้เขียบพี่น้องว่าที่นี่ก็ ตีหนึ่งนิดๆแล้ว นอนนะพี่น้องเนาะ มันก็สินอนนี่แหละครับ เสียงส่งกับเปียกหลายสิได้ถอดส่งนุ่งกางเกงขาสั้นนอนนะพี่น้อง ครับ ตีหนึ่งกว่าตีสองตีสามตีสี่3 ชั่วโมงพี่น้องเจอกันครับผม โอ้ โอ้แกงแล้วพี่น้องแกงแล้วครับ แกงแล้วครับตี 5แล้วครับ อยากโอ้ไปกู้เบ็ดไปกู้เบ็ดไปกู้เบ็ดพี่น้องไปกู้เบ็ดครับพี่น้อง ไปกู้เบ็ดครับมาที่นี่ตี 5แล้วครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ครับ น้ำมนต์สิพาไปกู้เบ็ดพี่น้อง บรรยากาศช่วงตี 5พี่น้องครับผม ครับ โอ้ก้อนเมฆพี่น้อง ไหล ไปเป็นก้อนเป็นก้อนงามยังพี่น้องเอ้ย นะครับน้ำมนต์ไทยเบื้องบรรยากาศ ช่วงเช้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง คันไปคันนี้มีอาการครับ หมูบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาคอโอ้ตัวงามพี่น้อง ตัวงามครับ กินเขาเลือกเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าครับ ก้อนเมฆ ออกเป็นสีชมพู งามขนาดครับผม ไปพี่น้อง ไปกู้เบ็ดต่อครับ บัดทีนี้ ซ่อมแค่นี้แหละ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง โอ้ คันโก โอ้โห โอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ ยก ยก โอ้ ครับ โอ้ย ครับ โอ้ ได้อีกครับ บวกไงครับ โอ้โห ได้อีกแล้วครับผม โอ้ ถ้าตัวนี้อยากจ่อยหน่อย โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว รอบเช้าเดี๋ยวน้ำมนต์ไปเบิ่งอยู่เถียงนาพุ้นแหละ เอาครับพี่น้อง บัดนี้น้ำมนต์ก็สิได้กลับบ้านเด้อพี่น้อง แดดส่องตาแล้วนะพี่น้องเนาะ ได้กลับบ้านแล้วครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ <coughs> อยู่ 6 โมงกว่าแล้วมั้งนี่ครับพี่น้อง ครับ น้ำมนต์ก็สิกลับบ้านก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านน้ำมนต์สิเทเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าแล้วครับ คือเก่าครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ ผู้ใดเข้ามารับชมช่องน้ำมนต์พาลุยก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้ หมาน หมาน นี่แหละครับพี่น้อง เถียงนาน้ำมนต์เซามีแฮงครับ ถ่ายเบิ่งเต็มๆ พี่น้อง ทางกลับบ้านพี่น้องครับผม ลองดูทางขรุขระขนาดไหนครับ ทางกลับบ้านน้ำมนต์ ดูนะครับ ขรุขระขนาดไหนครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ พี่น้องครับผม ดู ทางแซ่บวะ พ่อ คุณพ่อ คุณพ่อ สวัสดีครับคุณพ่อ มาเฮ็ดหยังเนี่ย ฮะ มาหว่านปุ๋ย โอ้ มาหว่านแต่เช้าเลยบ่
เช้า
มาผู้เดียว ครับ คุณพ่อเพิ่นมาหว่านปุ๋ยนาพี่น้อง มาจักสอบแล้วพ่อเนี่ย
เที่ยงนี่บอกได้แล้ว มัน 10 สอบ
โอ้
มื้อนี้ละหว่านเบิดมื้อ
มื้อนี้ก็หว่านเบิดมื้อเลย อ๋อ ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องกันวะพ่อ
อ๋อ สิเริ่ม
คุณพ่อหยังครับ คุณพ่อชื่อหยังเนาะครับ
ฮะ
คุณพ่อชื่อว่าหยังได
ชื่อว่าเสิร์ช
โอ้ คุณพ่อเสิร์ชครับ นี่ ข้าวนาลาวงามงามพี่น้อง โอ้ ทาง โอ้ย ไปยังไดพี่น้อง บัดทีนี้ ขึ้นเละคักแท้ครับพี่น้อง โอ้ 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 ตาย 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 โอ้ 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 สมบุกสมบันขนาดนั้นพี่น้อง ทางมานาเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ อ๋อ นี่ก็สิเป็นทางแดงครับผม มาฮอดนี่ก็สิโค้งทางแดงกลับบ้าน ไคแน่ ทางแดงก็เป็นหลุมอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ไคแน่ เพราะว่าดินมันแก่นนะพี่น้องเนาะ ครับ ผลงานเมื่อคืนพี่น้อง ครับผม โอ้ สะใจตัวนี้พี่น้อง โอ้โห ครับ ได้อยู่ประมาณ 2 โลพี่น้อง ได้ดอก 2 โลครับ ปลาค่อตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สิโลอยู่ครับ โลกว่าละ ฮะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ถ้าบ่ค้าน โอเคครับ